ครับมาก็มาต่อจาก
สกัดกั้นการวางระเบิด
ปืนกระบอกที่แล้ว นี้เป็นวางวางระเบิด ผมไม่แน่ใจว่าด่านนี้เล่นยังไงผมก็จำไม่ได้แล้ว
Fire in the hole!
ถึกจังวะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ นี่มันซากอยู่
Cloaked enemy detected.
สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เมื่อกี้เพื่อนเราดันเร็วไอ้กุยแล้วที่มันไปกับผมเมื่อกี้นะดันเร็วอยู่ นะวิ่งทางทางเดิมปะ เฮ้ยไปไปก็ไปมาดิ ไม่ไปเว้ย
Fire in the hole!
โอ้โหเหี้ยปืนมันแรงกว่า เหี้ยมันทนายกดผมเมื่อกี้นะนัดเดียวมันยิงโคตรแม่นเลย นี่มีปลอมเยอะแน่ๆครับเนี่ย ไอ้เหี้ยแห้งคู่อะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มองบอม เปลี่ยนที่ดีกว่านะไม่ไปมาละเปลี่ยนแล้วที่โดนโดนยิงมันหนึ่งรู้สึกเลย
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
มองไม่เห็นเหี้ยแล้วครับตอนนี้ครับปะโถ
Man down! Man down! Fire in the hole!
อืมเด็ดมากปืนพกยิงหลับเลย น่าจะแพ้ตอนนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ตามเมื่อกี้ก็แพ้ไป ตอนนี้แพ้อีกแล้ว สวยสิครับ ห้องนี้แรงโหดเหลือเกิน
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โดนแสงประจำไอ้เหี้ย
Fire in the hole!
เฮ้ยลงลงแล้วลงแล้ว ไว้แอซิด ดินปะ ไม่ใช่เว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย สี่แพทได้ครับ เอฟ สี่ แพท ถ้า เอฟ เอ็น แพทแม่งไม่ไหวว่ะมันแรงเกิน โอ้โหยังถึกเลย ผมคนผมยิงผมยิงนะไม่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 ตาย ยิงไปตั้งหลายนัด ไอ้เหี้ยแพลตินัมชุดทั้งวันเลยถึกชิบหาย ฝั่งเราเล่นอะไรเว้ย มันถึกชิบหายเลยอ่ะ แม่งยิงไม่เข้าเลยเมื่อกี้เนี้ย ใหญ่ทองครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ไหวยิงสู้ไม่ได้แล้วแม่งถึกจัดเลย ถึกขี้เหี้ยเลย
Fire in the hole!
เหี้ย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 ทนายทนาย
Fire in the hole! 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 Enemy down. Fire in the hole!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 
นั่นก็ว่าแล้ว ยิงใครไม่ตายไม่ไหววะไม่ถึกขึ้นมาเลย ยิงกันโคตรโหด ต้องยิงก็เดี๋ยวผมหลับเลย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เหี้ยแล้ว มาไอ้เค
คุณพ่ายแพ้
Fire in the hole! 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 Man down. Man Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เนี่ย ทางนะ
Fire in the hole! Fire in the hole! Need cover fire! Fire in the hole!
ใดใด
Fire in the hole!
เพื่อน โอ้โหเฮียยังถึกเลยสัตว์ ดูผมยิงมันดิ ยิงมันไม่เข้าเลยเฮียมันหือ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ผมยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะ แม่งดูแม่งแต่งตัวกันดิเฮียถึกชิบหายเลยไม่มีคนเล่นเกมหกยังโดนเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
โดนแสงไงตรงที่โดนแสงประจำ
Man down. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the
เด็ดมาโดนคืนเลยเห็นปะ แม่งเฟ้งโดนแสงประจำดูโดนแสงประจำ
Fire in the hole!
เนี่ยวางระเบิดครับตามผมขอเลยสู้ไม่ไหววะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เขียวควายเออเป็นคนด่าเลยมันถึกจริงไอ้เหี้ย ถึกคิด
Fire in the hole!
แดกเลยเป็นอาหารพวกเหี้ยเนี่ย
Fire in the hole! Fire in the hole! Down. Fire in the hole! Fire in the hole!
โดนแสงแกไอ้เหี้ยตอนนี้โดนแสงประจำเนี่ยมาช้าเนี่ย ไม่ไหววะ
Fire in the hole!
เต็มที่แล้ว มาลงคอมแล้ว
Fire in the hole!
ไม่ไหวว่ะคนดูมัน มันสู้ไม่ได้เลยอะแล้วผมไม่เล่นเอ็นเลยไอ้เหี้ย แล้วตัวแม่งก็ถึกแล้วผมเล่น จี สามหกเนี้ยอะไรไปสู้มันนะ เมื่อกี้คนฝั่งผมเนี่ยคอมเมนต์ไปแล้วอะ ไอ้เซ็ตกู
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฝากฝังมั่งเราไปวางระเบิดมั่ง ไม่วะจะลายเคยโดนแล้ว
Fire in the hole!
ลงคอมลงคอม ไอ้เหี้ยเอ้ยหงุดว่ะ มันพอผมเดินไปปุ๊บแม่งเลื้อยสวนมาโคตรเร็วแล้วผมก็ยิงมันไม่ทัน เมื่อกี้ผมไม่ตามเพื่อนไม่ทันไอ้เหี้ยเพื่อนลงแดงหน้าลงตาม ตอนนี้ไม่ดีเลยคนดูสกอร์เหี้ยมากเลย แล้วห้องด่านนี้แม่งโหดจริง
ทีมของคุณ
สู้ไม่ไหววะ มันถึกกันมากเลยแล้วแม่งยิงกันโหดมากอ่ะยิงปั๊บยิงกอดทองวูบเลย
Man down.
อืมระเบิด ไปแล้วปะสู้ไม่ไหววะห้องนี้แม่งโหดเกิน ไม่ไหวไม่ไหวเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยังไม่จบอีกเหรอเอาสิบวินนะ นี่ละแปด สู้ไม่ได้เลยคนดูที่สกอร์เยี่ยมมากเลยลองดูกันสีสันแล้วกันนะครับ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เอ๊ะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เหี้ย เฮ้ยสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่เพื่อนเราลงอะไรผมเลยรีบลงตามเลย ไปโปรวะ
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
ไม่ ตกใจ
Fire in the hole! Fire in the hole!
แม่โดดยิงก่อนเลย มีคนโปรเหรอ ยิงเป็นโปรจริง ถามว่ามองอะไร ไปนะคอมคอมคอม คอมอย่างลั่น โอเคครับสวย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเนี่ย เอฟ เอ็น
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
โอ้ยลูกยิงผม แต่ครับคนดูเต็มที่แล้วได้เท่านี้จริงๆโอเคก็เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปทำปืน เอ็ก เอ็ม แปด ต่อ เจอกันครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย